ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับ Blackstone 372 วันนี้ก็จะมา showcase Yorn กัน Yorn นี่เป็นตัวที่แม่งโคตรโกงมหาศาลครับ ธนูนี่มีพลังเท่ากับนิวเคลียร์ ยิงทีเดียวตายวับเลย แท้งยังไม่รอด เหมือนไฮยาเตะครับยิงรัวๆติด True damage มันก็จะเล็กนะ แต่กระสุนแม่งโคตรเยอะ แบบมันรัวๆ ตัวละลายแท้ง แบบแท้งละลายแท้งเหมือนน้ำแข็งเลย โอ้โห เราเจอกูหมัดมังกรแปลว่าอะไรวะ หมัดมังกรด้วย นี่ครับโอ้ เอามันก่อนเอามันห้าวอ่ะ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวถอยแล้วกู เออไม่เอาไม่เอาโอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยเป็นกรรม โอ้จะตายแล้วอุ้ยรอดปะเนี่ย โอ้แม่งมอตอสมาโอ้ไม่ใช่โอ้ตายเลย โอ้ shit เมื่อกี้ห้าวนิดหน่อย มาโคตรเยอะ แบบ quality นะครับมันเริ่มดีขึ้นนะครับผมใช้แอปใหม่ แอปเก่าผมใช้ Record It นะตอนนี้ผมใช้ Go Record ถ้าคุณอยากแบบเล่น cast เกมในโทรศัพท์หรือ iPad คุณก็สามารถใช้ Go Record ได้ นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ เพื่อจะให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปนี้กัน เผื่อใครสนใจอยากดาวน์โหลด ผมจะทิ้งไว้ใน description เอานั่นไงครับเป็นนี่ได้แล้ว สวยออนแน่ last shot ไปเลย นี่นะครับ quality ผมดีขึ้นเลย ไม่แหลกด้วย วิดีโอแบบมันชัดมาก มันชัดกว่าเดิมอะ คราวก่อนมันเบลอๆนิดหน่อยอะ ตอนนี้แบบชัด 100% เลยอะ แอปเนี้ยดีมาก ต้องจ่ายแต่ตอนอยากใช้เว็บแคมนะ ผมไม่ใช้อยู่แล้ว แบบผมหล่อเกิน เดี๋ยวจ้องหน้าผมไงแทนที่จะแบบจ้องเกมไว้ ไม่นั้นตอแหลโทษที JK ครับ โอเค เนี่ยตอนเนี้ยผมก็ กันป้อมบนอยู่ อยากไปช่วยล่างนะเนี่ย Yorn นี่แบบว่าเป็นตัวที่แบบ ตัวล้วงง่ายอ่ะ อย่างเงี้ยโดนล้วงง่ายมากเลย แพนด้ามาอย่างเงี้ย คือแนะนำให้อยู่ระยะห่างๆนะบอลเพื่อนเข้าไฟเราก็อยู่หลังไว้เรายิงไกล Yorn ผมคิดว่าเป็นตัวที่ยิงแบบระยะไกลที่สุดในเกมแล้วไกลกับเอลโซอีก passive มันอะ คือห่างไปสัก4 เมตร5 เมตรอะ Yorn ยังยิงถึงอะ ไอ้ passive มันอะ แล้วคิดดูติด True รัวๆมันก็จะแรงมหาศาลเลย โอ้โห สมชื่อกับเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งแบบขนาดอยู่แบบ ล้านกว่า กิโลเมตรพันล้านกว่ากิโลเมตรห่างจากโลกอ่ะมันยังร้อนอากาศร้อนตาเราเกือบจะละลายอ่ะจ้องไปที่แสงดวงอาทิตย์อ่ะ นี่ครับ นี่เหมือนกับ แบบโดนดวงอาทิตย์เผาอ่ะ เป็น True Damage รัวๆเลย นะครับนี่มันแบบพลังของพระเจ้าอ่ะ Feel the sun แน่ Feel the sun ไปเลยครับ ผมก็จะกันป้อมนะ แน่เล่น safe safe หน่อย อย่าออกไปตาย เนี่ยผมไม่ lag แล้ว ผมใช้แอปใหม่ Record Go Record สามารถแบบไปที่ Control Center ได้ แล้วก็เปิดGo Record ซึ่งแบบถ้าคุณแบบใช้แบบ Control Center คุณก็จะมีปุ่ม Go Record ไว้ ถ่ายได้แล้วก็หยุดได้ แต่ถ้าวิดีโอนานมันก็จะใช้สักนาทีกว่าจะ แบบ วิดีโอจะแบบ อัดเข้าไปใน Camera Roll นั่นไงนั่นไงเพื่อนไปแล้ว แม็กเข้าป้อมแล้วเราก็ต้องช่วยดิ ฮันแน่เข้าไป โอ้โหแตกแตกอู้แม็กโอ้โหสวย แม็กเขาเสียสละไงเขาได้2 kill ผมก็ได้1 kill ผมรอดอยู่ก็แฟร์ๆง่าว คือยอนมันแปลกมากเลยนะโดน buff โคตรแปลก คือตีช้าเท่าไหร่มันก็ยิงแรงขึ้นนะตีเร็วมากมันก็จะอ่อนแอ damage เบาซึ่งเป็นตรงกันข้ามกับไฮยาเตะตีเร็วขึ้นก็แรงขึ้นยอนตีช้าขึ้นก็แรงขึ้น ผมก็เลยแนะนำให้ออกแค่รองเท้าวิ่งเร็วแล้วก็สลิกสติง ส่วน rune ก็ damage แล้วก็คีไปอย่างเดียว ไม่ต้องออกตีเร็วนะ การที่ตีเร็วเยอะมันทำให้มันยิงแบบเบาไง ยิงไวเกินไปครับ ยิงไวเกินไป มันก็เลยดับ damage น้อยๆ มาหน่อยโอ้ สวยมาหลดเอ้ยมอตอสได้ไหมไม่ได้ถอยแล้ว ไม่เอานะครับ เอามังกรเอามังกรเอามังกร สวยสวย มังกร เนี่ยนะครับ ผมบรรยายอยู่ เล่นและพูดพร้อมกันมันยาก เพราะหลายคนชอบ commentary เอา buff ฟ้าก่อน สลิมยา มึงยา อย่าแย่งกู เออดี โอ้โห ได้ของยังไม่ได้สัก2ชิ้นเลย อย่าลาสเลย ให้เราเหอะ อันแน่ไปเลย ตาย ตาย ตายซะแล้ว อุฟ เนี่ยครับ โอ้แน่ฮันแน่ แรงอะดิ เนี่ยผมอัดใช้ Go Record อะโคตรโหด แอปนี่ช่างสุดยอด เอา dark เลยเพื่อน เอา dark เลย รีบจบเกม รีบจบเกม Let's go เนี่ยเล่น rank solo rank จบก่อน10นาที จะเป็นไปได้เปล่า โอ้โหโคตรแรงครับ เนี่ยครับ เร็วๆรีบไปจบ รีบไปจบ ตามกูมา เอาแพนด้ายืนนิ่งเอาแพนด้าเป็นไร เป็นอัมพาตแล้ว ดิแบบกลัวไงกลัวจนตัวแข็งเลยอะ ปากกูโยนแล้ว โอ้คนอ้างเก่งอะครับคนอ้างเก่ง เว้ยอาเลสโอ้ไม่ได้ตาย สวยพี่สวย จบใช่ไหมจบก่อน10 นาทีโอ้โอ้ โอ้ จบก่อน10 นาทีครับ solo rank โอ้เย็ดเค ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะแบบภูมิใจมาก โอ้โหโคตรโหด แล้วก็เจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีนะครับฝากติดตาม
アリーベ・デルチ。